One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับตัวนี้เป็นของ DC เจ็ดสิบ นะครับ ความกว้างที่พื้นกระบะที่ เมตรเก้าสิบนะครับยาวที่สี่เมตรห้าสิบนะครับคันนี้ก็ไปส่งที่เมืองเลยนะครับ อยู่ใน แถวแถวห้วยกระทิงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาลี่ช่างเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับไม่มีเสริมนะครับสี่นิ้วทุกชิ้นเลยนะครับ ก็มีเสริมคอให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสริมให้แข็งแรงทุกจุดครับจุดไหนที่มีการเชื่อม ก็เสริมให้ให้แข็งนะครับ วันนี้ลูกค้าต้องการพื้นสีดำแต่ว่า <laughs> สาดไปสาดมาทั้งดำทั้งส้มติดกันนะครับ ก็ ขออภัยครับ หลังก็จะมีไฟท้ายให้นะครับมีไฟท้ายมีสะท้อนแสงให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ไฟท้ายผมยังไม่ได้ใส่นะคันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้าให้ลูกค้าไปใส่เองนะครับ ตัวชุดนี้ก็จะมีชุดใส่กับ ตัวชุดอัดจระบีให้นะครับที่คอใส่บูทให้นะครับเพื่อไม่ให้มันหักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่ไกลส่งฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอไว้ที่บ้านลูกค้ากันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้ก็ไปส่งเทรลเลอร์ อ่าลากรถเกี่ยวนะครับสาลี่ลากรถเกี่ยว วันนี้ก็ไปส่งที่ อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับอำเภอเมืองเลยนะครับ ก็ อ่าเป็น DC เจ็ดสิบนะครับวันนี้มากับโทนสีส้มนะครับ นี้เรากำลังเดินทางไปที่ อำเภอเมืองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไป ติดตามดู ครับกับ ลูกค้านะครับสาวเลยยังรอ <laughs> ก็ หยอกๆนะครับหยอกๆนี่ก็กำลังเดินทางอยู่ที่ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งออกจากโรงงานเรามาไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับประมาณสักยี่สิบกิโลนะครับ ก็แต่ว่ายังไม่ถึงนากลางนะอีกสิบเก้าโลเนี่ยถึงนากลางนะครับก็ พอดียังไม่ได้รีวิวตัวรถเลยนะครับก็ตัวนี้เป็น DC เจ็ดสิบ นะครับ กว้างที่เมตรเก้าสิบนะครับกว้างเนี่ยอยู่ที่เฉพาะตัว ตัวพื้นนะครับแผ่นพื้นนะครับ เมตรเก้าสิบนะครับ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบครับอยู่ข้างหลัง อาจจะไม่เห็นนะ ประมาณนี้ครับเห็นแต่บันไดนะครับ ก็คันนี้ในราคาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ เราก็ อยากจะแนะนำนะครับแนะนำวิธีการใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้าจะแนะนำวิธีการใช้รถนะครับเพราะรถพวกนี้มันไม่มีไม่มีแหนบนะครับ แล้วก็มันเป็นสองล้อเรียงนะครับเพราะฉะนั้นในสองล้อเรียงเนี่ยเวลาเลี้ยวแล้วล้อหลังมันชอบมันมันเขาเรียกมันงัดอ่ะ นะครับ ถ้าใช้ไม่เป็นยิงก็มีโอกาส ล้อหลุดครับไม่ว่าเป็นรุ่นไหนครับขนาดรถสิบล้อยังยางหลังยังหมดเลยนะครับขนาดเขามีแหนบให้ตัวได้นะครับเพราะนั้นต้องมีการเทรนสักนิดนึงนะครับเรื่องกับ เกี่ยวกับ การใช้งานนะครับ ว่าต้องต้องใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็ลากไปครับความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณหกสิบนะครับ ก็มันวิ่งเกียร์ห้าไม่ได้ครับบางทีมันมันต้องใช้เกียร์สี่นะครับเนี่ยครับเกียร์สี่ เดี๋ยวลกๆนิดนึงนะครับรถผมมาใช้งานคนเดียวครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อ่าบ้านลูกค้ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยครับ ครับก็สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับอันนี้ก็ อ่าอยู่อำเภอใดครับเนี่ย อำ
กกทอง
อำเภอเมืองบ่ครับ
อำเภอเมือง
บ้านบ้านยังครับ
บ้านกกทอง
บ้านกกทองอำเภอเมืองไอจังหวัดเลยเนาะ ครับผมบ่เคยมาครับมาครั้งแรกเลยครับผมเห็นรถแล้วเป็นไงแน่เนาะครับ
เออเข้าใจอยู่ครับ
ถูกใจอยู่ดอกเนาะ อ่าจังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าครับ ครับสวัสดีครับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า ทางอำเภออำเภอเมืองครับนี่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ผมมาส่งก็ อ่าถือว่า เป็นหมู่บ้านที่ผมไม่เคยมานะครับเป็นครั้งแรกนะครับถึงจะเป็นจังหวัดเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปทุกที่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับลูกค้าได้สั่งรถ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบ กับเรานะครับแล้วก็ได้มาส่งแล้วนะครับจนเย็นวันนี้นะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับลูกค้าก็ค่อนข้างพอใจนะครับยังไงท่านใดที่ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทรวิชัยนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับก็ ไม่อย่างผมมานี่ก็ส่งฟรีนะครับ ไม่เกินสองร้อยกิโลผมส่งฟรี นะครับ อ่าจริงๆก็อยากเก็บตังค์อยู่นะ แต่ว่าก็เป็นอ่าโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่า สองร้อยยี่สิบกิโลเก็บตังค์ไหมอ่าเก็บครับ <laughs> เกินสองร้อยฮะอ่าตามตกลงกันเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับนี่เลยฮะอ่านะครับ กำลังมืดครับข้างๆทางทางลงเขาเป็นป่ายางนะครับผม นี่ลงชันๆอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเมืองเลยก็จะมีรถซิ่งอย่างเงี้ยครับ ที่ก็ใช้วิ่งกันอยู่ในจังหวัดเลยแล้วแล้ว ใช้งานได้จริงครับ อ่ามันใช้งานขึ้นเขาอะไรเนี่ยสุดยอดมากครับ ถึงจะไม่โฟวินแต่ว่ามันเป็นมีเกียร์ slow ครับ ขึ้นเขาขึ้นง่ายนะครับ โอเคครับ อ่าสวัสดีครับ